สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักบริษัท Triple K กันให้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ เพราะว่า Triple แปลว่า สาม ก็คือเราจะเอาชื่อย่อของผู้บริหารทั้ง สาม คนมาตั้งเป็นชื่อบริษัทค่ะ จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือทางครอบครัวแฟนเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมานานแล้วค่ะหลายปีแล้ว เราก็จะมีความรู้แล้วก็ความชำนาญในการทำเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ เราก็เลยจัดตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ ก็คือบริษัทของเราเนี่ยมีใบประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ หรือใบททท แล้วเราก็มีการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และที่สำคัญก็คือบริษัทของเราเนี่ยก็คือมีที่อยู่ในการจัดตั้งบริษัทที่ชัดเจนนะคะ โดยคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูคลิปการรีวิวของบริษัทนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถเข้าไปรับชมภาพต่างๆ ในเพจ Facebook ทาง TikTok แล้วก็ช่องทางทางเว็บไซต์นะคะของเราได้เลยนะคะ เอ่อเราว่าจุดเด่นหลักๆของเราเลยก็คือเป็นด้านการขายนะคะ ด้านการบริการนะคะ เราจะมีบริการทั้งก่อนและหลังการขายที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเราจะไปส่งลูกค้าที่สนามบินด้วยตัวเองนะคะ บริการเรามีหลายโปรแกรมเลยนะคะ ตอนนี้เรามีบริการหลักๆเลยก็คือขายโปรแกรมทัวร์นะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ บริการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา บริการจัดกรุ๊ปเหมานะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็บริการเสริมต่างๆ เช่น บริการซื้อตั๋วเครื่องบิน บริการซื้อตั๋วของเครื่องเล่นต่างๆ ในสวนสนุกนะคะ แล้วก็บริการเสริมบนเครื่องบินนะคะ เช่น การจองอาหาร การอัปเกรดกระเป๋านะคะ การอัปเกรดที่นั่งนะคะ อันนี้สามารถซื้อบริการเราได้เลยนะคะ แล้วก็บริการรถรับส่งที่สนามบิน โดยบริการต่างๆ พวกนี้นะคะ เราสามารถชำระได้หลายช่องทางเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสะดวกโอนเงินเนี่ย ก็สามารถโอนเข้าบัญชีของบริษัทโดยตรงได้เลยนะคะ หรือไม่ถ้าลูกค้าสะดวกเป็นบัตรเครดิตเนี่ย ก็สามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ หรือถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนชำระด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทกำหนดนะคะ ตอนนี้เราทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ ก็คือเราจะมีการจัดโปรแกรมเองแล้วก็มีการส่งต่อให้กับ partner เราจะคัดโปรแกรมเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ตอนนี้ผลงานเรามีเยอะมากเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปดูรีวิวทางหน้าเพจ Facebook ใน TikTok หรือว่าในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์ให้นะคะ ที่ตั้งของบริษัท Triple K Travel นะคะ อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ อยู่ตรงซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ดทับสองนะคะ เข้าซอยมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร บริษัทจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คิดถึงทัวร์ดี ทัวร์คุ้ม ทัวร์ปลอดภัย คิดถึง Triple K นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย